อ๋อจะได้กินข้าวว่าได้กินน้ำเออ
คอยเบี้ยนคอยมีติ๊กต็อกเล่า
ว่า
ใจตลอด
นั่นแหละสนับสนุนกันไปทุกมองทุกทางแหละคอยผลักดันเพิ่นทุกอย่างแหละเนาะแม่เนาะเออ
ไปมา
เออ เออแม่เออ นะซ้ำนี่แหละเออซ้ำนี่ เอฟ ซี แต่ละลายเด้อลูกเอ้ยเออแม่นบ่ซั่นน่ะนั่นแหละแม่เออ
ก็สิแตก
เออ งานมันเคลื่อนกับอัญญาอยู่เพชรบุรี
อันแล้วเล่นอยู่พวกแก้วแต่ก่อนขอกลับไปเนี่ยเขาขโมยไปอยู่พวกแก้วนั่นอยู่อันร้านอยู่อันพวกแก้วอยู่อัน
เออ นั่น นั่น เออเออเออ
พอไปทุกงานตูเองมา
แม่น คนมักจังซี่แหละไปตรงไหนเขาก็ไปไปแล้วเขามีความสุขไปแล้วเขาสบายใจ
จ้า แมน
เออเบิ่งแล้วเขาม่วนแหมเขาบ่แม่นเบิ่งแล้วเขาเศร้าแม่นบ่ซั่นน่ะ นั่นความสุขของคนเฮา นั่นแหละแม่เออแล้วก็สุขภาพจิตเฮาก็ดีสุขภาพร่างกายก็ตามมาดีขึ้นเออร่างกายแข็งแรงกันตัว เออ
คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
แม่เพิ่นอายุแปดสิบแปดเจ็ดสิบเอ็ดโอ้จะเป็นต่ออยู่ เออเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ร่างกายยังแข็งแรงอยู่
เข้ามาเข้ามา
นี่แหละแม่
โทรมา
มีความสุขเนาะเบิ่งแล้ว นั่นแหละเบิ่งแล้วเราสบายใจ สบายใจแล้วปุ๊บร่างกายแข็งแรง ความสุขทางใจเนาะแม่เนาะ ความสุขทางใจของคน เออ เอาตามเลยเนาะแม่ให้กำลังใจกันขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ อ่า
เออว่ามาไหมก็
มื้ออื่นไปบ่จ้า
ไปไสจ้ะ
เย็ดบางพี่ค่ะ
โอ้มันไก่ มันไก่
ดีค่ะ คุณยายเดินทางปลอดภัยนะคะ แข็งแรงเนาะจ้ะ
นี่ไว้สำนีคลิปหน้าพ่อกับแม่สวัสดี
อันนี้บรรยากาศหลังเตยล่า
มาแล้ว ว่า ตาแล้ว ไปผมได้แล้ว ให้หมดเลยแบงค์อะไรก็ให้ แม่แม่เป็นคนภาคกลาง
ไปค่ะไปค่ะ
เอาภาคใต้คนภาคใต้ แต่ว่ามาเบิ่งหมอลำคนภาคใต้แต่มาดูหมอลำ
อ่า ฟังรู้เรื่องอยู่ใช่ไหม
คนปัตตานี แต่มาดูหมอลำเป็นจังได
ชอบชอบเขาไม่เคยดูเลยนะ
เอาแม่
ชอบเขา
เอาผมถามตรงแม่ฟังฟังออกบ่ฟังรู้เรื่องไหม
ก็ก็พยายามพยายามฝึกฟังตลอดนะแต่เราชอบเขามากเลยนะแล้วตอนแรกๆเราก็ร้องไห้เอง
ไม่ไม่เวลาเขาพูดอีสานแม่ฟังไหมฟังรู้เรื่องไหม
ก็ก็ก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
หน่อยนึง แต่แต่ไม่รู้แต่แต่ชอบ
แต่ชอบ
ชอบในตัวน้อง
ชอบชอบมากเลยค่ะชอบมากไปตรงไหนก็ตามไป
แล้วแล้วน้องเป็นยังไงแล้วดูแล้วมีความสุขไหมแต่ละวัน
ก็ก็ ก็เขาเป็นตัวของเขาเอง
อ่าอ่าเป็นเด็กบ้าน
เออเขาเป็นตัวของเขาเองแต่ว่าเด็กบ้านนี่ไม่ใช่นะคือว่าเขา
ๆอ่า
คือชอบใจตรงที่ ว่าดูดูคลิปวิดีโอที่ว่าเขาไปกดน้ำแข็งอ่ะแล้ว
อ่า
และเซเว่นน่ะในเซเว่นน่ะเออแล้วเขากดไม่ออก
อ่าอ่าอ่า ความซื่อของไงน้องเป็นเด็กไงเด็ก
อืมใช่ใช่น้องยังเด็กเออใช่
นะ เด็ก เออ
แล้วก็ขึ้นลิฟต์นะที่พ่อคุณพ่อโจพาขึ้นลิฟต์เขาก็ไม่กล้าขึ้น
อ่า อ่า
เออนั่นน่ะ
นั่นแหละตามมันแหละ
เราชอบเราชอบเขามากค่ะเราชอบเขามาก
คนแห่เนี่ยก็ย่างอันมาสวนกล้องข่อยเนาะเจ้าก็เนาะก็บ่เบิ่งกล้องหน้ากล้องหลังเออพอถ่ายทำอยู่ก็ได้
ได้นี่นะ
เออนั่นแหละเพิ่นได้พวกนี่มาพวกกุญแจมา
อ่า
ได้เบอร์พวงกุญแจน้องใช่จ้ะ
นี่ เบิ่งแล้วมีความสุข
เอาติดตัวตลอดใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เอาติดตัวไปตลอดกับโทรศัพท์เลย
เพิ่นหัวได้ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วในในโทรศัพท์นี่นะวันไหนไม่ได้ดูเขาเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอืมตื่นมาเนี่ยต้องดูนะเวลาไปทำงานเวลาว่างแล้วก็ดูเขาอะเออเราชอบเขามาก
ถามเอาเด้อบัดนี้เดี๋ยวพี่ที่ความไปก่อนเอาขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณนะคะค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะแม่เด้อแม่พักอยู่ไสล่ะ
ค่ะโชค ภาคอยุไสค่ะ
แม่พักอยู่ไส
อยู่สวนสยามนี่ค่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่โอเคเอาเดินทางปลอดภัยครับ
มื้ออื่นไปบ่จ้าพรุ่งนี้ไปไหมจ้า
ตรงนี้ไปไหนคะ
เย็ดบางพีไปไหมคะ
อ๋อไม่ได้ไปสิไกลเนาะเมื่อวานไปที่ไอเนี่ยอะไรโลตัสน่ะ
มีนบุรี
ใช่ใช่โลตัสเพราะมันอยู่ใกล้กันนิดเดียว
ค่ะ เนาะอ่า
คนยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยขนาดเตยล่าเร็วๆค่ะเนี่ยค่ะ
ก็แบบว่าไป
เมื่อกี้ก็แม่เขามาจากภาคใต้นะคะ แต่มาดูหมอลำโทรโทรหาแล้วโทรหาแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ว่า ว่า
โทรมาบ่ได้รับ
วันนึกว่าไปเบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ
รถครับรถ
ไผสิเก็บเก้าอี้จ้า เก็บเก้าอี้บ่จ้า
บอกตัวมาบอกว่ายังของผมเดียนะเส้นไฟเยอะเส้นไฟเบอร์โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราอยู่ไสล่ะ
อันนี้บรรยากาศหลังเต้ยลา กลับแล้วนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้เดินทางกลับ